ยังคงเป็นประเด็นร้อนฉ่าในโลกออนไลน์ค่ะสำหรับประเด็นของแน็กชาลีและอินฟลูเอนเซอร์ TikToker สาวกามินที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ออกมาตอบโต้กันไปมาท่ามกลางแฟนๆของทั้งสองฝั่งที่ถกเถียงกันสนั่นโลกโซเชียลเลยล่ะค่ะนอกจากนี้ค่ะยังมีบอสใหญ่แห่งเวทีมิสแกรนด์บอสณวัฒน์อิสระไกรศรีได้ออกมาโพสต์ค่ะว่าผมจ่ายเงินให้กามินไลฟ์ครั้งละหนึ่งล้านควรสำนึกบ้างถ้าไม่มีคนไทยยังไงก็ไม่ดังและมีเงินซึ่งนี้ค่ะก็เหมือนเป็นน้ำมันราดลงไปบนกองไฟให้โหมดราม่าขึ้นไปอีกค่ะล่าสุดค่ะมดดำคชาภาก็ได้พูดถึงประเด็นดังกล่าวกลางรายการแฉเมื่อวันที่เก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดที่ผ่านมาค่ะโดยมดดำค่ะได้พูดว่ารู้ตามข่าวนั่นแหละไม่ได้ติดต่อแน็กนานแล้วแต่หลังๆรู้ว่ามีเรื่องมีราวรายละเอียดไม่ต้องไปถามหรอกแน็กออกมาพูดหมดเลยขนาดหนุ่มกรรชัยก็ถามในรายการข่าวใส่ไข่เป็นเรื่องร้อนมากตั้งแต่จุดเริ่มต้นการมีอาชีพเขาคือไลฟ์สดมีคนดูไม่ถึงหนึ่งร้อยเขาเพิ่งเริ่มต้นแน็กก็เลื่อนเจอผู้หญิงคนนี้ไลฟ์สดเก่งจังเลยไม่หลับไม่นอนแน็กคนดูเยอะตั้งแต่ไหนแต่ไรก็ขนทัพไปดูกามินแต่ดูน่ารักเกินเบอร์จนในที่สุดกามินก็มาเมืองไทยมหากาพย์สาดโคลนใส่กันจากออกอีเวนต์ฉ่ำเอาตรงๆฉันจ้างมันถูกสุด หกถึงเจ็ด แสนตอนมาแฉไม่ใช่ออนไลน์ หกถึงเจ็ด แสนส่วนที่กามินบอกว่ามาเมืองไทยเพราะความรักที่มีต่อแน็กจริงหรอไม่เชื่อเรื่องที่บอกว่าถูกกักขังจริงๆรู้มาตลอดแน็กมีโรงแรมให้อยู่มีรถตู้รับส่งไม่เคยกักขังหรือห้ามออกไปเที่ยวกามินไปแล้วเรื่องภาษีกูถามหน่อยใครต้องเป็นคนจ่ายอีแน็กถึงหมดเนื้อหมดตัวฉันก็อ่านตามสัมภาษณ์อย่าให้กูขึ้นนอกจากนี้ค่ะมดดำก็ยังได้ถามทรายมาดามฟินว่าจ้างกามินและแน็กมาไลฟ์สดครั้งละเท่าไหร่ซึ่งคุณทรายค่ะก็ได้บอกว่าครั้งละหนึ่งล้านจ้าง สองถึงสาม ครั้งก่อนอ่านข่าวที่กามินระบุว่ามาถึงจุดนี้เพราะตัวเองที่ซื่อสัตย์จริงใจและความสามารถพอใจในรายได้ของตัวเองอยู่แล้วใน TikTok เดินออกมาก็โล่งไม่ได้ทำอะไรผิดฉันดังและมีชื่อเสียงด้วยตัวเองเป็นอินฟูที่มีความสุขมีรายได้ดีอยู่ที่เกาหลีการไปประเทศไทยไม่ได้อยากไปที่ไปเพราะชาลีชวนถึงได้ไปใครดูแล้วไม่ชอบก็ unfollow ไปได้เลยเพราะฉันไม่รู้สึกอะไรถึงตรงนี้ค่ะมดดำถึงกับอุทานออกมาว่าอุ๊ยนอกจากนี้มดดำยังได้เปิดเผยถึงรายได้ของกามินที่ตอนนี้กลับไปเกาหลีแล้วจากนี้ใครจะเป็นคนจ่ายอีแน็กถึงได้พูดไงว่าพอรับในชื่อบริษัทตอนนี้ขอเอาเงินไปแล้วใครจะเป็นคนจ่ายและมดดำยังได้เผยถึงเรื่องที่กามินกลับเกาหลีก่อนหมดสัญญาว่าค่าปรับใครจะเป็นคนจ่ายก็แน็กไงที่ต้องจ่ายมันถึงได้บอกว่าหมดเนื้อหมดตัว